สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่มัดอีกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ วันที่ 20 นะคะ 21 โอน 700,000 รายค่ะ สถานะสีเขียวเตรียมเฮนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาพูดถึงสถานะคนที่ขอทบทวนสิทธิ์แล้ว มีผู้พิทักษ์สิทธิ์นะคะ ลงไปตรวจสอบพื้นที่แต่ไม่เจอตัวเราจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูข่าวนี้กับแม่มัดกันเลยเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่มัดด้วยนะคะ ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน 21-22 พฤษภานะคะ คลังโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทอีก 700,000 คนค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่สายเหลืองนานๆนะคะ วันนี้พรุ่งนี้นะคะเป็นสิทธิ์ของพวกพี่ๆแล้วค่ะ เริ่มเปลี่ยนสถานะกันเยอะแล้วใช่ไหมล่ะ เราไม่ทิ้งกันนะคะ โอนเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการเพิ่มอีก 700,000 คนในวันที่ 21-22 พฤษภานี้ ใครยังไม่ได้อย่าลืมตรวจสอบสถานะนะคะ เข้าไปเช็คได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ จะเหลือแค่ 4 ปุ่มนะ ก็คือปุ่มตรวจสอบสถานะ ปุ่มสีชมพู สีแดง แล้วก็สีเหลืองค่ะ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด-19 จะได้รับเงินสนับสนุนนะคะ รายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com เท่านั้นนะคะ ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดให้ตรวจสอบสถานะยกเลิกการลงทะเบียน เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และ ยื่นข้อมูลเพิ่มเติมและสละสิทธิ์ได้นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 4 ปุ่มเนาะ ไอ้ปุ่มที่ยื่นข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เข้าไปเช็คสถานะดูว่าวันนี้พี่ๆท่านไหนจะว่าจะอยู่ทบทวนสิทธิ์ สถานะสีเหลืองนะคะ เข้าไปตรวจสอบกันได้เลย ล่าสุดนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังค่ะ เผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาท โดยระบุว่าในวันที่ 20 พฤษภาได้จ่ายเงินเยียวยาให้กลุ่มผู้ที่เคยได้รับ SMS ว่าเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรที่เคยมีปัญหาจำนวนนะคะ 400,000 คนไปแล้ว โดยในวันที่ 21-22 พฤษภานี้จะจ่ายเพิ่มอีก 700,000 คนค่ะ เพราะฉะนั้นสีเขียวนะคะวันนี้พรุ่งนี้เตรียมเฮค่ะ รับ 10,000 บาทนะคะ ส่วนใครที่โอนเงินไม่สำเร็จไม่ต้องตกใจนะ ให้ไปเปิดบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชน ถ้าใครมีแล้วรอเลยค่ะนะคะ ระบบจะทำการโอนซ้ำผ่านพร้อมเพย์นะคะสำหรับ การตรวจสอบทบทวนสิทธิ์อีก 2.4 แสนคนนะคะ แบ่งเป็น 80,000 คนกำลังตรวจสอบแล้วเสร็จในสัปดาห์นี้ แต่อีก 100,000 คนนะคะมีปัญหาไม่เจอตัว เนื่องจากแจ้งที่อยู่ไม่ตรงกับที่อยู่อาศัยจริง ทำให้ทีมผู้ทบทวนสิทธิ์นะคะเดินทางไปหาไม่พบตัวตนนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้กลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์แล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้ประชาชนกลุ่มนี้นะคะ รีบเดินไปแสดงตัวตนที่สาขาของธนาคารกรุงไทยค่ะ โดยยังมีอีก 60,000 คนติดต่อไม่ได้ โดยมีเวลาจนถึงปลายเดือนนี้นะคะ หากยังตรวจสอบไม่ได้จะไม่ได้สิทธิ์ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน เพราะฉะนั้นพวกพี่ๆที่อยู่สถานะทบทวนสิทธิ์นะ วันนี้ยังขึ้นสีเหลืองอยู่ แม่มัดอยากให้รอนิดนึง ถ้าสมมติวันที่ 25 แล้ว มันยังเป็นทบทวนสิทธิ์อยู่วันที่ 26 เราเดินทางไปธนาคารกรุงไทยเลยค่ะ ไปแจ้งเขาเลยว่า วันนี้วันที่เท่านี้แล้วนะคะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่ผู้ ตรวจสอบนะคะลงไปตรวจสอบแล้วไม่เจอตัวตน หรือว่าเรากลับต่างจังหวัด หรือว่าเราไปธุระที่อื่นอะไรแบบนี้เนาะให้พี่ๆรีบเดินทางไปติดต่อธนาคารกรุงไทยค่ะนะเตรียมรูปถ่ายค่ะนะเตรียมรูปถ่ายไปด้วยนะคะเผื่อใช้จะได้ไม่ต้องเดินทางหลายรอบ หรือว่าใครที่ยังไม่แน่ใจนะคะ ให้โทรค่ะ 02 นะคะ111 นะคะ แล้วก็ 1144 ค่ะนะคะ ให้ติดต่อตามนี้ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวพวกพี่ๆนะอาจจะพลาดสิทธิ์ตรงนี้ก็ได้นะคะ แม่มัดขอแนะนำนิดนึง ส่วนใครที่อยู่ทบทวนสิทธิ์แล้วโดนตัดสิทธิ์แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแม่มัดจะมาแนะนำว่าจะต้องทำยังไงบ้าง แต่คลิปนี้เอาของคนที่ทบทวนสิทธิ์นะคะ แล้วผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยไม่ได้ลงไปตรวจสอบเนาะลงแล้วแต่ว่าไม่เจอตัวเราไม่ใช่ไม่ได้ลงสิ ลงแล้วแต่ว่าไม่ได้เจอตัวเราเนี่ยเราจะต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นให้พี่ๆรีบติดต่อธนาคารกรุงไทยเลยค่ะนะรีบติดต่อเลยหรือว่าไม่สะดวกเนี่ยให้โทรเลยนะคะเพื่อรักษาสิทธิ์ของเราไว้นะคะมิฉะนั้นพวกพี่ๆอาจจะโดนตัดสิทธิ์ก็ได้เนาะเพราะว่าวันที่ 29 นี้นะคะจะปิดร้องเรียนแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครที่นานๆแล้วเนี่ยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคืบหน้านะคะเราสามารถโทรไปสอบถามนะคะเตรียมหมายเลขบัตรประชาชนไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดโทรไปสอบถามแล้วเราก็ถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าโทรแล้วไม่ติดไปติดต่อธนาคารกรุงไทยได้เลยค่ะ คลิปนี้แม่มัดไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ